สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนมาพ้อกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะมามื้อนี้กับพี่แหละอยู่เจาะน้ำเนาะมาพ้อกับแม่บุญมามื้อนี้ก็ได้มากับลูกชายต้นมื้อนี้น้องเมย์น้องไม้บ่ได้มานำมื้อนี้มากับลูกชายเพราะว่าให้น้องเพิ่นอยู่พุ่น ก็เลย มากับลูกชายก่อนผู้เป็นจังได๋เด้เนาะฮอดน้ำฮอดในแล้วบ่ทางเพิ่นนี่เบิ่งสิย่างไปเบิ่งก่อน ฮอนในแล้วบ่จังใดแหละ โอ้ตัว ว้าต้ามันยังอันนี้ หูย เหยียบหยังเด้นี่ นี่ โอ้แล้วแล้วว่านี่
เจ้าใกล้
เอา ถอดออกแล้ว แล้ว
แล้วแต่ยังบ่ทัน
โอ้หากันแล้ว ป้าจะเขาเหยียบธงยังกี่นี่ จะเหยียบธงยัง ทางป้านาง <laughs> เดี๋ยวเตรียมไว้เพิ่นบอกกินง่ายได้คำว่าแล้วผู้คนนะ
เอาใจเนาะ
เลยเบิ่ง อ้าวที่นี่เต็มทางมานี่ไปทางใดเลย โอ้ยเบิ่ง ไปเหยียบธงนี่ยังบุ โอ้เปียกหมดเลย จะไปเหยียบธงอียังเต็มแข้งเต็มขาโอ้ เปียกหมดเลย อ่ะละเฮาก็ได้
แม่ เดี๋ยวอีก ตามนี้
ระวังเด้ ล่มตุ้ย เย้
มันแห้งเนาะ มันแห้งครับ บ่เบิดดอกแต่มันยังบ่หลาย แห้งบ่เบิดแต่ยังบ่หลาย เอาบ่ได้มือสโนบ่ได้มืออะไร โอ้ลักเรือไว้สิบอกเจ้า โอ้กล้าลักมือที่เจ้าเครื่อง
ไอ้เพิ่นจะดู
หน้าเฮือนเจ้า ทั้งหน้าทั้งหลังเครื่องเต็มพื้นที่มันเลือดเหงื่อ เอาก็นี่นะมันลักเรือ พูดไปสิ อ้าว โอ้ยเจ้าพ่อมันไปแล้วมันไกลหลายมัน พูดไหนเด้อ พูดไหน
บ่กินข้าวก่อนบ่ บ่กินข้าวบ่ แล้วพุ่นน่ะโอ้ เอาอันนี้ขึ้นก่อนบ่หรือว่าเสียท่อลงอีก
แล้ว
โอ้ บ่ธรรมดาเด้ใส่ตันได้นี่ บ่ได้กินข้าวง่ายได้นะ ต้องให้แล้วซะก่อนหน่อยจันเนาะ
เรียนบ่ นี่แหละ ตรงนี้ตำรวจหัน
มันบ่แล้วเพิ่นบ่กินข้าวเจ้าอะ
จะไปรออยู่น้ำ เลยแล้วเขาบอกนะบ้านเขาบอก ผมว่าครับผมว่า อ๋อ มากขึ้นไอ้ตัวโอ้ไปบ่ได้มันมีคนอยู่เฮือน
ถึงน้ำแล้ว
ไปบ่ได้ว่ะ
แถวนี้มีแต่เพิ่นเจาะเพิ่นว่าแถวนี้แม่นวัดที่บัดนี้ เพิ่นเจาะบ่เลยบ่ได้เจาะแต่อันสี่บ่อน เพื่อนสาวหล่าสาวสาสาวตุ๊กแล้วก็น้องทงนี่เพิ่นว่าไกลหันแม่นเพิ่นเจาะบ่เลยว่าซั่น
จับเชือกแถวนี้
เอาพวกเขาเจ้าบ้านบ่ได้สันเนาะ
เอาน้อย
เขาจะน่าทายบอกเขาว่า
หัวหน้าสมยศ
เห็นบักมอนมาส่งน้ำท้องเสือว่า
เพิ่นสิให้มันแล้ว เพิ่นเอาอันนี้ขึ้นเพิ่นก็สิเอาอันนั้นลงว่าซั่น เอานั่นลงแล้วแล้วจังสิกินข้าวว่าซั่นเนาะ จะเอาท่อหยังลง
เข้าได้ดีกว่าบักนมหลายเติบเลย กูมาเข้าดอก เขาเข้าถึงมาแล้วนะไข่แตกออก
จักหน่อยเฮาก็สิมาใหม่อีก ให้เพิ่นนั้นเอาอันนั้นขึ้นซะก่อน ป้าเรามักทางนี้ถ้าบ่เปื้อนดอกเพราะว่าเราใส่น้ำกับลูกเราสองคน ถ้าใส่ โอ้ต้องดินดอนตอนหญ้า เอาท่อลงแล้วบัดนี้
เฮ็ดอะไรจะนะ
มันดื้อ
ก็ดื้อเบิดสองคนนั่นแหละ
เออนะฮะ
ผู้ที่ตามกันลูก
บ่แม่นพ่อกับแม่นแม่ดื้อเนาะ
ท่านบ่ดื้อมันสิได้ออกมา
ลูกก็ลูกพ่อลูกแม่ล่ะ พูดมาไกลดอก
ลูกแม่
ลูกแม่เออใครแน่
บ่แม่นลูกพ่อ
<laughs>
เอาก็มึงก็เป็นเจ้ามือนะแม่
พอบ่ได้ได้บ่
ของมึงเองนะ
บ่นะคือคนอีกอีก
พ่อบ่มีมดลูกเด้
สองตุกพอมามัน
ลูกแม่
ตุกบอมบ่
ลูกแม่
ทันได้ใส่จะขึ้นเรื่องรถเขารถจักร ให้อันหัวหน้าไปชื่ออันนั้น ขอต่ออยู่เด่น
โอ้ เข้างานก่อนไหม
ดึงขึ้นมาแล้ว พวก แค่ นี่เลยมันกำแพงนี่เด็ก
เออ
หมอนั่นมาโยกน้ำมือเท่าหมอผสมอินบอก
ดีแล้วอย่าให้มันพิวแล้วสิหย่มบ่ออก <laughs>
ระวัง มัน จะว่ามันละลายลุ่มๆมันดึงขึ้นมาโอ้
คันบ่เอาบ่แล้วแล้วบ่กินข้าวแล้วขี้คร้านบายอีก
เขาบ่แซ่บเขาบ่แล้วเวียก
แล้วผัดมาอันนั้นอีกว่าติ คือไวแท้ โอ้
ไม่หยัง
เทิงน้ำนี่แหละเที่ยงแล้วเจาะแล้วแหละ
มันก็เบิ่งมีแต่วัยรุ่น
มีแต่วัยรุ่นติ
นี่จะผูกขันยานนี่เห็ดอะไร
แม่น
นั่นแหละ งานนิดนึง มีแต่คนเก่งๆ
เอาเถอะเอาตัวนี้เอาปะ
เจ้าเห็นบ่คนเก่งมีบ่มาเฮ็ดบ่เจ้า
บอล
เจ้าว่าแล้วเก่งแก่น้ำ
เจ้าเก่งแล้วเบา
แบบมอบให้ทางบโก้เพิ่นจัดการเด้อว่าข่อยนั่นข่อยจักขี่ได้แล้วแต่เจ้าว่ะ <laughs> จัดการโลดว่ะ
โก้มากเห็นลูกแก้วมา
ของปลาคือบัดเด็ด
<laughs>
เจ้าใช่แล้วมาแม่นแต่
ของป้าบ่าวเตียงทอง
โอ้ย สัญญามตก
มาได้แค่เอาวุธ
เดี๋ยวจนวัน พอสิมาเลยได้ป่ะของไผก็จะมีปลาเตียงบ่
ใจ
เขาบ่าวน้อยเด้คนนั่นอันนั้นน่ะเด้
มาซ้าย
แม่นบ้านมาซ้ายเฮา
บ่เว้าของ YouTube น่ะ
ของ YouTube บ่ ของเข้าอัน
ลุงเพิ่มบ่
บ่ของขมั่ม
โอ้เท่าจะมั่ม
จำมั่ม
นางดวง
อืม อืม
คือมันชื่อร้านข่อย
สายนางดวงกับเจ้า
เอาว่า เออสมพอแล้วเขาจะบ่จักพ่อเฒ่าแก้ว
เลย <laughs>
อันใดกะล้านพเราคิด
ร้านพ่อเฒ่าคลิปนี่
แม่น
เอ
บ่ได้หนีบเลย
อ
ปากใส่หน่อยนะ
เออ เพราะเขาคิดเฮ้านี่แหละ
อ้าวมันเป็นอย่างหมุนหมุนหมุนค่ะ
ของเราอยู่บัตรเรา
โอ้ อ้ายคอยได้ไอ้คิด
อยากลง
ไปไกลวงเวียน
เฮ็ด
เสาเอเนี่ยเชียร์แล้วเนาะ
เออ
ยังแต่เราคิด
เราก็
คือว่าจากชก
เป็นได้เสือเท่าป่ะ ที่เก่าเล่าแล้วป่ะ
เฮ็ด
เอาอีช้าเมื่อไหร่บ่
เมื่อแหละเมื่อแหละ
มันเบ้นห้องพอไปกินของมันใครมันเอาแค่
มันเป็นห่วงพอแล้วบัดนี้
ได้จักท่อนแหละ สาม
เพื่อนนะครับเพื่อนกินอยู่เพื่อน
แล้วว่าเขาเฮ็ดอยู่กูพูดไปเฮ็ด
เรื่องขอโทษนะเถอะ ห้องเครื่องใกล้ๆก็บอกใกล้แล้วมาเนี่ยเกือบ3 กิโล
ออกนี่จะไปทางไหนเจ๊
พออยู่ตรงนั้นทำ
หืม
ไปทางไหนออกนี่
ทางจับ
บ้านพุ่นแล้วบ้านโพนซิม
บ่แม่นทางแดงเลย
ไปเยี่ยมสร้างเด้เฮ็ดเฮือนเด้
แค่ทางเรือน้
โอ สร้างเดิมๆเลย
กับกำแพงให้ขาดเด้กับที่แม่ตั้งแต่
แม่น
สร้าง
สร้างรถ
สร้างรถ โอ้หับบ่ไหวได้สร้างรถนี่เนาะ
โอ้งานหลายแต่ เดี๋ยวถึงสิหลายแต่เพิ่นก็เฮ็ดไวได้
เราทีมงานแล้ว
ทีมงานเพิ่นมีแต่ห้าคนแต่เพิ่นแบ่งกันแป๊บเดียว มื้อนี้เฮ็ดเฮือนบ่พัดพร้อมมื้อนี้
หัวเล็ก
เฮ้ยบ่พัดบ่
แม่นขึ้นโครงเฮือนบ่พัดนำมื้อนี้ ผู้ทางป้านางเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่กระต๊อบผู้
ตะกี้นั่น
กินก้อนนั้น
เขานำมาอยู่ใน
ทางนี้เพิ่นบ่ทันหิว
เคยแล้วนะ
ให้ป้าเพิ่นกินก่อน
หน้าทานแล้ว
เพราะว่าทางนี้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นจังสิ
ทุกอย่าง ใช่เราจะนอนเล่นโลดทางนั้น
สร้างนี่เพิ่นบ่อยากมือดำหลายเทื่อเพิ่นว่า
ย้อได้ไปตัดอ่ะ
<laughs>
บ่
ตัดแล้วว่าเขาคั่วกระต่ายไปเลย
ถามแล้ว
ใช่หวะ
เอาเฮียนเล็กน้อย ช่วยเลยเนาะ
เขาไปในบ้านคนจี้นะเขาไปในบ้านคนจี้ น้องไห้หันละ
เมียข่อยนี่ก็จะไปอยู่เลยน้องหัน มันไปอยู่น้ำอ้ายเพิ่นเด้
มันใกล้กับแก้ววอเตอร์หันเด้ วอเตอร์กับคนบ้านริมทะเล
ก็คุ้มไปเขาก็ไป โอ้ มันลงง่ายแท้อันนี้
<laughs>
ตาสิแล้วไว้แท้ เขาบ่ลงวะ
ไว้ได้เหลือทอนเดียว
ขาวเสร็จแล้วขาวเสร็จแล้ว ตามผมไปขายเลยพวกโอ้ หา
ตีนตีนตีน
มา เมื่อ
มือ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 ไปใช้ตีน โอ้ขึ้นแล้ว
มันแห้งแล้วมันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
เบิดกะบ่จักแนวสิว่าให้สิให้กินข้าวก็บ่กินพุ่นน่ะ
บ่ทันเมื่อบ้าน
บ่แล้วบ่กินว่าซั่น
แล้วบ่กินเพิ่นว่า
บ่แล้วบ่กินเพิ่นว่าบ่อยากมาเปื้อนหลายเทื่อแล้วว่ะ
ป้ากระถามอยู่
คัน ว่าเมื่อก็สิแม่นเมื่อแรงนี่แหละ
ฮะ
เมื่อยแหละ
ลุงแก้วน่ะเราเคยอยู่แจ้งได้2 โมง 3 โมงช่วงอยู่อัน บ้านโพนซิมน่ะหนาวก็หนาว
ปานนั้นสิไปลืมลุงแก้วได้บ่เนาะ
<laughs> อยู่หนาวกะ จนดึกล่ะ
ไปอนามัย
แต่รถคนละคันเด้อบ่แม่นเด้อคันนี้เด้อ
เคยเด้อเด้อ
หากไหม้แถวนั้นจนบ่ยัง
แล้วดังไฟทิ้งแม่นบ่
หนาวหนาว
แม่
โอ้ลมหมดมาแล้ว
ช่วงนั้นหนาวเด้
ไปก็มาลุงแก้วบ่ได้อยู่ฮอด12โมงอีกเทื่อนะ
จุ
สองบอกกัน
สงสัยเพิ่นอยู่นั่นย้อนอันผิงไฟ เพิ่นอยู่ฮะ
โอ้หนาว
บ่ พื้นลายเลยดังไฟ
เมื่อเมียจนให้เราบ่ได้อาบน้ำมันหนาว
สิไล่ประดันบ่เฮ้ย
เอามัน11 12โมง
12 โมงแล้วมันบ่แล้วหนาวก็หนาว
บ่สั่งเมียตัวหน้ามายา
โอ้ยเราสิไปต้มที่
เราอยู่กับน้ำบดมือ
แต่มันก็ดีแนวนึงพอดีงานบรรทัดเลิกพวกเฮาก็เมื่อสบาย
ผู้นี้ถึงช่วงมัดงานท่าเลย
เลิกงานนี้เฮาก็เมื่อสบายครับไปแล้วแต่เว้นมันเมื่อยากมันแออัด
ตายเลยดิ
บ่ให้เข้าซ้ำนะมีแต่เว้นหันเว้นนี่
โอ้บ่ให้เข้าสิได้บ่เหยียบโปรตีนเจ้าจะแท้รถ
เล่งขนาดนั้นก็
รถเจาะไปเขาก็ย่านบ่ตายเลย
เดี๋ยวมาหน่อยเนาะ ป้าในกระตารถมันมีสอง
แล้วแล้ววันนี้มียังทอน้อยบัดนี้
ตามได้แล้วตาม
นี่ ล่างกระเจาะกระเจเลย เอาทอน้อยลงแล้วคุณบ่จังกินข้าวฮะ
แม่น
เออจนเจ้าบ่อยากบ่
ท้ายกับตัวน้ำเป็น
อยากก็อดบ่
ได้ก็เอา
อยากก็อดเอา
วะแก้ว
เออ สิบ่ายโมง12 โมงสิครึ่งเลย
นี่บนเจ้าประตูน่ะ
น้ำบักสมบัตินี่
เจ้าประตูมีบ่
โอเค เพิ่นสิอันนั้นซะก่อนว่าซั่นจังสิกินข้าวกินน้ำแล้วว่ะ
แนว
ตัวเจาะใส่ลูกบิดนะ
สมัครเป็นของ มันก็มีแล้วบริษัทมาอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
เล็ก เล็กซิวเล็กซิวซะ โอ้เพิ่นตัดเนาะ
แน่
<laughs> ของเฮาก็มีอยู่เฮือนดิ
ทีนี้มา เตียงกับชั่วเท่านั้นบริถือมาเนาะก็เกิน
เพิ่นมีอันกวบเด้
กินสตีนหัวเฒ่าแล้วบาดโอ้ย มันอยู่ทางกุไทยอยู่ทางประชุมอยู่เนาะ
โอ้อันเจาะเฒ่าแก้วบ่ได้ยากควรหิโมแล้วละเฮ็ด
บ่แม่น
ฮะ <laughs> บ่ อ่ะให้เพิ่นเฮ็ดหยังเรียบร้อยก่อนเพิ่นจึง
โอ้ยผักกงกันนะ
หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกิน
วังกามมันอยู่หั่นน่ะ
คันกล้องมันต้องแผ่นสองแผ่นไหน
แล้วนะผมก็ได้เห็นคนที่เมื่อกี้ในรถนะ
นี่เอาท่านพูดก่อนเนาะ ที่จริงมันบกไวแล้วบัดนี้เพราะว่าอันนี้มันลงพี่ได้เลย
อ่ะ หืม หืม
มันบกไวได้บัดนี้
บ่กวยก็แล้วแต่ ยันว่าบัดป้าเมื่อยเพราะเราได้ตีนเหยียบนะ <laughs> ตั้งแต่เราเมื่อยครึ่งพอได้สองตีนแล้วขึ้นง้อย
โอ้ยขึ้นงอยอยู่
<laughs> มาพี่เด้อป้าเด้อพี่เด้อ มาพี่แน่ มาเบิ่งดูเพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้าแบบใดนี่
มันก็บ่ยากนะ
เฮ็ดดีกว่าเก่าได
มาเบิ่งดู
ไปทางไหนเขาก็มักแบบนี้ <laughs> มันยังใจไม่อยู่
เอาถามเบิ่งป้าก่อนนะพี่
มันใส่แบบนั้นก็ดีคือกันมันบ่ตี
ปกติแล้วมันลงนี่เลยได้ไหมนะเอามันใหญ่ประตูสามตาลงนี่เลยเด้
บ่มีเตียง เอาถอนตะปูให้เพิ่นซะกระเทิน
มีแต่เฮาตอกไม้มาหลอก
เออตอกล็อกไว้ซื่อๆมาพี่เนี่ยป้า เอาเดี๋ยวระวังด้วยลุงแก้ว โอ้
บ่มีปัญหาดอกมีแต่ค้ำอยู่หั่นเด้
คนแข็งแห้ง
กูหาลงแล้ว
กึบแล้วก็แลก
โอ้ยบ่เคยขับแน่ เดี๋ยวๆอยู่กันอยู่กัน ไปไป
โดย
ไปเลยไป แล้วไปเลย
แล้วเอารถออกแล้ว
เกือบลงเว้ย
31
เลย
อ่ะโอ้ ระวังไตเด้อ
ไป
เอิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ <laughs> เจ็ดหัวลุงแก้ว เฮ้ยปะทาปะนางลองเด้อนี่เด้อ
ย่านเท่านี้ได้ออกแรงงาน
เออ เขาเจ้าอยากได้ง่อยก็เฮ็ดนั่นใส่
เฮ็ดเอาเองก็ได้ดอก
ก็ขี้ดิน
โอ้ยเวลาเขาตัด มาต่างนะขอเขาจาก50เซนบักคักๆเจ้าจะเฮ็ดบักกระเดิงดับแล้วก็ตีแป๊บคอน
เลย บ่เฮ็ดก็ยากก็เดิงรับนะ บ่คักได้เบิดสมัยแหละ มีแต่หาแนวง่อยได้สูบรถ
เพราะว่าตัวนี้นี่มันเฮ็ด ผ้าไฟเสือมึงใช้พื้นใช้ไฟเจ้าสิไปใช้ของลายสมัยเนี่ยได้
เออถ้ายืนเนาะต่ำเนาะคือของประวนขึ้นห่านเวทีสูงโพด
นี่ถอดออกเลยดิ
อันนี้ก็อยากขึ้นสูงก็เฮ็ดสูง
บ่น่ะสูงโพดว่ะ
เขาบ่ได้ตัดเลยเด้
ดีแล้ว
ตัด อันนี้ก็สูงคือกันนั่นดิ เพิ่นสิอันลงให้บ่
ผมจะบอกว่าเว้า ตัดสูงๆว่าสิ
บ่แล้ว
นี่
เจ้าอยากได้สูงวะ
บ่แล้ว
โอ้ยอันนั้นกระชุงอยู่ดีแหละ
สูงคือกันสูงคือกัน
ใส่กับเจ้าแล้วหันถือแล้ว
นี่ดิ
ถึงแล้วนะเขาเฮ็ดถึงเบิดล่ะ
มีแต่เจ้า
เขาเฮ็ดสูงไว้
ก็เบิ่งคนคือกัน
เขาเฮ็ดสูงไว้ถ้ามักต่ำตัดลงอ่ะ
คัน
ตัดที่ไหน ฮะ
ตัดก็บ่ได้แล้วท่อตัวนี้ลงเลย
เออบ่
บ่พูดนะ
มาพื้นมันก็พอดีแล้วสำนั้นค่ะ
เพราะว่าเรียนอยู่ทั้งที่
อันนี้มันพอดีแล้วอันนี้ฮะ
เออ
ตัวนี้มันใส่หมวกแล้วตัดมาได้
ว่ายน้ำคือหลายแท่นี่ สิบ่ท่วมเบิดบ่แถวนี้ เจอขาดนะเว้ย จะเจาะบาดาลไหลเลยมันจะต่อท่อใช่แล้ว
อันนั้นแหละจังว่าเฮ็ดไม้ใส่แล้วมันจังบ่ตีง
บ่คัดเอา
เขายามบ้านนี่เขาว่าบ่มีน้ำว่ะ
คัดแล้วก็อยู่ดอก มันบอกคัดนี่
เสียเปรียบจะได้เนาะพี่นาง
พอก็อยากได้ทั้งหน้านี่นะแต่เขาว่ามันบ่มีน้ำแล้วน้ำบ่หลาย
เป็นจะได้มอนอยู่บ่
มอนอยู่
หากกระเบิ่งบ้าน
ไปลองมึงเด้อป้า
ลองดู
เฮาใส่
ไปให้เพิ่นลองดู
ก่อนคัดให้เราก่อน
ว่าเหยียบสินล้มแล้วป้าข่อยบัดนี้
จะนัดแล้วพี่
เป็นจังได๋ป้า คันติแล้วบอกเพิ่นได้พวมสร้างอยู่นี่ คันบ่มัก
โอ้ยคันบ่มอน
เป็นจังได๋ฝืดหรือมอน
นอนอยู่หมอนกว่าของพี่นางเด้
มาโยงดูป้า
บ่แท้เด้อ
ฮะ
ของพี่นางนัก
มาโยงดู
อันนี้เราโยมเมื่อวานนี่นักอันนี้อันนี้หมอนเด้
ลองมึงดู
โอ้ยอันหนึ่ง
เป็นจังได๋ป้า
เลย SQ อันหนึ่งเลย LQ
มอนอยู่
มอนอยู่บ่โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่
มีหยังเลยตามเพิ่นนี่ซ่อมฟรี <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดหลีมใส่แล้วก็หาเสือกจองมีแต่
มาเบิ่ง
ดวกดวกดวก
นี่น้ำเจ้าจังซี่โลด
โอ้โอ้โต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 โอ้
น้ำเจ้าจะบ่ต้องห่วงถ้ามันเป็นจังซี่หั่น
น้ำลายดิ
น้ำไหล
ไม่สิบ่ลดลงบ่บอกโก หาเอาอันนั้นนะ
อ๋อไปแล้ว
เอาใส่รถนะ
เฮ็ดเออ
เออแล้วมัดมันลงอีก
นั่น เราเห็นให้เฮาคิดฮอดเราได้หาเอาใหม่ใส่บัดนี้
อืม บ่ แม่นเจ้าบ่เป็นหยังมัน
เดี๋ยวมันรีบลงหันแล้วกันยังไงเราอยากมาอีกเด้อ
บ่ลง บ่ลงบ่ลง
เจ้าก็สิยากคันจะมีใส่รถเนาะเจ้าเอามาใส่มันจัง
มา
นั่นก็ได้ เฮาใส่เองก็ได้ว่าเลย
หาเชือกมาผูกลงบัดนี้
ซาใจก็อยากให้เราเอาไม้ใส่ให้อันแหละ
กะยู่ขึ้นยู่ขึ้นแล้วน้ำมันนูนขึ้นนูนขึ้น
เจ้าหาเขียงมาง่อยเด้อป้าเด้อ
นั่นขี้เทกันเปื้อนมันอีเด้ไปแล้วกะเทอีกแหละ
เออเด้อ โดย เทกันป้านเปื้อนหัดขึ้นคือของป้าบนนี่ พุ่น
บอกอะเฮาใส่มันก็เป็นต้มแล้วอะ
โหเฮาก็มาโยมซุมื้อแล้วมันก็นั่นดอก คักอยู่บ่คักอยู่บ่
คือแอล ผู้โยม ผู้โยมก็คือแอลแข็งเหรอวะ
<laughs> พุ่นโยมแอวแข็งแท้เราอ่ะ
คนบ่มีเมีย
เจ้าไปลองมึงดู
บ่มอนอยู่ได้
เฮ็ดแอวอ่อนๆเด้อ
มอนอยู่มอนอยู่อ้าว
ม่อนอยู่บ่ปะ บ่ได้มีทางติบ่ป้าคันมีแล้วบอกเพิ่นไหน พวกเพิ่นอยู่ใกล้นี่
อ๋อกะเบิ่งไปซะก่อนแหละเนาะเฮาสูเฮากะสูบไปซะก่อนนังเทื่อ
เลย
พุ่นแหละบัดหึงพุ่นแหละมันจังสิ้ฮู้เดี๋ยวนี้ก็น้ำก็ยังหลายเลยเนาะ
โอ โยมเพิ่งไปแห้งอันนั่นเบิ่งค่ะ
ของไฟ
อ๋อนี่ธรรมดาอยู่แบบนี้แล้วนี่
ของเจ้าคือเพิ่นสิปฏิเสธได้เนาะ โทรหาเพิ่น
แล้วอะไรให้เพิ่นไปกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ กินข้าวกินน้ำเนาะ
ตัวนี้นะจะปิดตัวนี้กันแล้ว
คลิปนี้เฮาก็ สิขอตัวลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าบัดจ่ายเงินจ่ายคำพุ่นแหละ
รถแห้งบ่เข้าของเจ้า
อ่อนหมดแล้วมันบ่เข้านะ
โอ้ ผู้ทางลุงแก้วเพิ่นเฮ็ดให้
ตัวใหญ่ตัวน้อยๆมันเข้าบ่ได้
ไปพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขสุขคนขอบคุณบุญ
ทางยางหัดมันนั่น
แม่บุญทวี
ตัวนี้พวกเจ้าจังเทเอาตีนมันนี่
ที่เพิ่นเจาะน้ำให้ป้านางเนาะพุ่นแหละกินข้าวกินน้ำจังสิจ่ายเงินจ่าย
เด้คือเพิ่นให้เฮ็ด
ตัวนี้นั่นเบากว่าของข่อย
คำเพิ่น ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี